เงอมันนี่มาสักเข้าให้เลย มาหนอดให้แล้วเด้อ นี่มาสักเข้าให้ เดี๋ยวสิพาไปสักเข้าให้ให้ดูเด้อ กำลังเกียงมักควายเด้อ
Cuma saya nanya.
นี่ ฟ้าครึ้มครับฝน กำลังสิตก สิพาไปสักเข้าให้เลยนี่ก็เข้ามาอยู่ในสวนยาง นี่คือ ยางนะครับ สิได้ขายแล้ว เออ กำลังไป สักเข้าให้ดู เขาตีวะ ตัวอื้อ กูใจใช้ตัวยังก็ต้องวานได้
Quá đẹp nè. Thấy đi chưa rồi.
แต่ชุปอลลี่นะ อุ้ย ไปเลย สักเข้าให้เลย
Nhìn đời chúng tôi à? Nhìn đời chúng tôi thấy rằng ấy tưởng à.
ฮอดแล้วเด้อ
Đi buổi tối đi à?
โอ้ย กินน้ำยินกินน้ำยิน
Nó
สักเข้าให้ประมาณนี้เด้อ อ่ะ
Thì mấy cái chỉ chân đông tà nó là này lo.
สักเข้าให้เด้อประมาณนี้
Dạ, đi cán đồng ha.
Lo.
Cho cho chú nó tạ.
Ờ, bây giờ nó thành nè.
Cái thằng này cho nó bút bị luôn. Đi tao đi.
Bẹp hẳn.
Bếpพันนะสิบพันนะ
Bẹp hẳn nè. Ở chị ý hết rồi buộc.
นี่ก็ได้ไปเจอเจอปัว
À.
ก็เดินต้องไปอ่ะ
Trong cho ta, bây giờ cuốn cho lấy block qua năng đồ ha. Tôi phải sát lắm. Theo cái mai nha cái quên mà. Ơi, cái gì ở đó nó. Có phải hát đâu có sợ lo.
นี่เด้อสักขึ้นภูเด้อ สักขึ้นภูนี้ขึ้นไป
rồi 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 ta biết ta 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 nhớ phải bên à
Chỉ mua thôi.
chị phải à có giờ ít thùng bao là tao phải sao lòng nó chạy lại á chỉ có được cái tôi khó nhá chứ
Cho liệu thì tôi lại cái tôi chỉ mua
Để thùng bao là tao phải sao lòng chạy bên này có được cái tôi khó nhá ông đã thấy xem mà
Trò thế.
Cho tao con đây là. Ờ. Cho chị bảo cái là nó số à.
Lo còn này cho bao cứ tốt lại cái cho không có phần nó mua nè, chỉ cho bé ta bé mua.
สัตว์แล้วก็ใส่แบบนี้เลย
Ờ, có cho có cứ to cái nó cũng mà to sáng tỏ có. Có có phá, có phá, có cho tấn tao muốn ăn đâu.
ไหนเต้ต่อนี่นี่อ๋อเยีย ไหนต่อ เขาอันตรงอีฮะ ก็ให้เถอะ หาหนูอะ สัตว์มาได้ระยะหนึ่งแล้ว เกือบสิขึ้น ขึ้นภูละ เมื่อย วิถีชาวนาชาวไร่ก็ประมาณนี้ครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ผมไม่ได้ทำคลิปหลายคลิปแล้วครับเพราะว่าผม ไม่ว่างครับ ถ้าว่างเมื่อใดผมจะไปเข้าไปดู เออ ตั้งแต่ตีนภูมาแล้วเนี่ย
Cái con của theo rồi, tao cũng bỏ quá.
Hais kuv txiaj mloog ho.
Koj hais tom no ces koj thaij ces pom.
Mas cov laj no tsis tsis kua txob li, tsis muaj kua txob li.
Mua là ô ô họ rồi hả? Ib hom ntsis, ib hom tsis ntsis hả? Mẹ nó lấy họ tsis ntsis, cái nó lấy họ ntsis mà mình nhỏ mà.
Quay được rồi.
Cov tsis ntsis li thiab cov
Nó tao tao nó tao toàn chỉ vậy cho bố mong.
cov keeb tsis muaj zaub saw li.
Ít cho chúng nó ra xe, ít cho mua, ít cho chính trị, ít cho gì? Ít cho mua rõ xe cái.
Hết tàu cov tsis muaj zaub saw tsis muaj tsis noj li.
Ta chính cha cho chính trị cho cái chỗ cho nhiều nó. Cái ăn ra cái ra này tôi nó ok mang cho tôi có nó.
Ta giờ đây tiếng đúng không? Giờ đây một tiếng.
เกลือสิขึ้นภูได้แล้วเนอะ เมื่อยชิบหายเลย ชีวิตชาวไร่ชาวนาลำบากชิบหาย กว่าจะได้ข้าวกินนี่มันยากนะ สองวันสามวันนี้ผมไม่ว่างนะครับเลยไม่ได้ลงคลิป เอาแล้วครับ กลับไปซับเข้าให้นะครับ ชันมากนะครับ แถวบอนนี้นะครับ พุ่น กายพุ่น ชันมากๆค่อยเดินนะครับ ล้มนี้คือ ถลายเลยนะครับ นี่ ค่อยไปนะครับ ชันมากๆเลยนะครับ ผู้ใดไม่เคย สักเข้าให้คอมเมนต์มาบอกนะครับ ประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและก็ ที่คอมเมนต์มาบอกนะครับ สับแบบนี้เลยนะครับ ให้มันเป็นรูเป็นรูแบบนี้แล้วก็เอา ข้าวเปลือกใส่เลย เออเกือบสิฮอดภูแล้วครับ เหนื่อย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 ชิบหาย
เราchỉ tôi lúc chiều số rồi từ ha.
ต้นเดียวโอ้ลงไปกินข้าวแล้วเด้อ
À,
ลงไปกินข้าวสวยเลย
ตาจะ
สิบสองสิบโมงครึ่งแล้วลงไปกินข้าวแล้วเหนื่อย
เหล่านั่นนี่ขอเด้อเดี๋ยวใช่ไหม
ลงมาที่ภูกันนะ
มีก็จะเนี่ยให้หมอ
เมื่อย
lại tới đỡ bố dùng có hả xíu cho lớp lông bây giờ xíu nè.
Cho tôi nghĩ giờ đi thì chúng ta rồi.
ตัวตาเขาเลยจัง
โอ้กินข้าวเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อ
Thì hắn rồi mình cái ăn thia mà chị nằm mò nó nong cái chị từ tu lên tao yo. Cái người tuổi hết rồi, cái người hết đi.
แต่แต่กินน้ำตุ๊ปอยเงอ
À,
นั่นหนาคนเยอะซะแค่เงอตื้อตัวอยู่ให้จอนนี่มีวังตื้อไหนจะคนเยอะว่าเตะซะ
ừ.
ข้าวเที่ยงเด้อ
Chua.
Thôi ntawd mas peb caug tawm leej tiag.
เลยมา Txhob qha coob coob
Ờ.
สวัสดีครับผม อ่ะกินข้าวแล้วแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไปสับข้าวให้อีกนะครับ ยังบ่แล้วนะครับ มื้อนี้ฝนบ่ตกนะครับ ฟ้าแดดฮ้อนมากเลยนะครับ ฮ้อนแบบนี้สักข้าวให้นี่เหนื่อยมากเลย โอ้ยล้มครับ ล้มครับ โอ้ยมันมืดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปหอบผมสิถ่ายให้ดูนะครับโอ้หอดเลยสักเขาให้เด้อก็ขอแค่เฝ้ามองเธออยู่ตรงนี้ และทุกวินาทีจึงมีความหมาย
มันจะ
ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง It's gonna be alright
没错。
แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ไม่ขอให้เธอต้องแกล้งมาทำเป็นรัก และไม่จำเป็นต้องมาทำความรู้จัก ไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไง Gonna be alright แค่ได้มองเธอเท่านั้นก็พอใจ ท่ามกลางผู้คนที่มากมาย ต่างจ้องมองเวลาที่เดินอย่างไกล บารารัมสีบาดีดีบามาซา I just need someone to share my life ทุกๆที่เจอถึงแม้ว่าเราจะเลิกทัก จริงอยู่จะเลิกคบแต่ไม่ได้แปลว่าเลิกรัก ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพียงแค่เปลี่ยนมุมมอง ยังอ้างที่ทำให้เธอทุกวันได้พลีได้ครอได้ครุนครอง แค่เพียงนึกดูว่าตัวเธอสบายดี Baby I want you to stand up for me ทุกๆฤดูก็ยังคงเหงาอยู่อย่างนี้ คือคน เจ๊ โอ้ โอ้ ซักเข้าให้แล้วนะเด้อ ยังไปแล้วครับแต่ห้าโมงกลับแล้วครับ อ่าสี่โมงเย็นแล้วนะครับกลับบ้านแล้วเด้อ ลงมาจากภูครับ อ่าไทยอันนี้เบิ่งอาจจะบอดชันนะครับแต่ว่าตัวจริงแล้วมันชันมากเลยนะครับ ถ้าผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ